อ่ะโอเคนะครับ มวล m นะครับ m ใหญ่กับ m เล็กนะครับเชื่อมกันด้วยเชือกนะครับก้อน2อันนี้นะครับเชื่อมกันด้วยเชือกยาว L คงที่นะครับจากศูนย์กลางถึงศูนย์กลางนะครับ แล้วก็เหวี่ยงออกไป ให้ m กับ m เนี่ยมันหมุนรอบซึ่งกันและกัน นะครับด้วยอัตราเร็วเชิงมุมคือโอเมก้าครับ ให้หาอะไรครับ แรงตึงเชือกนะครับ โอเค วัตถุ2ก้อนนะครับมวลไม่เท่ากันนะเนี่ย m ใหญ่กับ m เล็กนะครับ เวลามันหมุนเนี่ยนะครับมันหมุนรอบซึ่งกันและกันมันจะหมุนรอบจุดอะไรหนูรู้หรือเปล่า มันจะหมุนรอบจุดศูนย์กลาง มวล หนูลองทำดูก็ได้นะครับมีวัตถุอะไรสักอย่างเนี่ยหนูลองหมุนดู ปากกาหรืออะไรก็ได้หนูหมุนดูเวลามันหมุนเนี่ยมันจะถ้าเราทำให้มันหมุนมันจะหมุนรอบจุดศูนย์กลางมวลของมัน พี่หมุนบนระนาบไม่ได้พี่หมุนบนอากาศแล้วกัน ถ้าหนูเห็นว่ามันหมุนรอบจุดไหนจุดนั้นคือจุดอะไรครับศูนย์กลางมวลนะครับเห็นว่ามันหมุนรอบจุดไหนจุดนั้นก็คือจุดศูนย์กลางมวลของมัน หนูอาจจะเอาค้อนที่บ้านมาหมุนก็ได้นะครับ <laughs> หมุนรอบจุดไหนจุดนั้นคือจุดศูนย์กลางมวล ถ้าเกิดขนาดมันเท่ากันมันจะหมุนรอบจุดกึ่งกลาง แต่นี้ขนาดไม่เท่ากันอันนี้ m ใหญ่กว่าอันนี้ m เล็ก แน่นอนครับมันจะต้องเยื้องมาทางไหนทางอันใหญ่จริงไหม ก็หมุนรอบจุดนี้สมมติว่าหมุนรอบจุดนี้ นะครับมันจะหมุนรอบเงี้ยฟู่หมุนรอบจุดศูนย์กลางมวลอ่ะก้อนนี้นะ สมมติจุดศูนย์กลางมวลอยู่นี่ นะครับอันนี้ก็จะหมุนรอบเนี่ยฟู่เนี่ย เราเข้าใจนะฮะนี่ภาพแอนิเมชันนะฮะ หมุนแบบนี้ส่วนอันนี้ก็จะหมุนไป ก็หมุนฟู่มานี้โอเคนะหนูคงเข้าใจนะฮะ อันนี้หมุนมานี่ ส่วนอันนี้ก็หมุนมานี่ นะครับ อันนี้มันอันใหญ่กว่านะครับ แสดงว่า R มันจะต้องน้อยกว่าเนาะระยะตรงนี้ต้องนะครับตรงนี้คือจุดแล้วนะอีกที center of mass คือจุดศูนย์กลางมวลเนาะ center of mass นะครับ อันนี้พี่ตั้งชื่อนิดนึงแล้วกันว่า R อะไรดี R1 แล้วกันเนาะ อันนี้ตั้งชื่อว่า R2 เนาะ R2 ถ้าตรงนี้เป็น R1 อันนี้ความยาวตรงนี้มันคืออะไรล่ะ L เพราะฉะนั้นพี่บอกว่ามันคือ L อะไร L ลบอะไร L ลบ R 1ได้ไหมได้เนาะ ตรงนี้ L ตรงนี้เอาไป R1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ L ลบ R1 อย่าลืมเป้าหมายนะครับเป้าหมายคือสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องการอะไรครับแรงตึง เชือก อย่างนี้หนูรู้ไหมต้องตั้งสมการกี่สมการครับมีวัตถุกี่ก้อน ต้องตั้ง2สมการ ก้อนนี้มันเข้าสู่จุดศูนย์กลางได้แสดงว่าต้องมีแรงอะไรครับ แรงเข้าศูนย์กลางก็คือแรงอะไรนั่นเอง ตึงเชือกเนาะ ก้อนนี้ก็เช่นกันก็จะมีแรงตึงเชือกเป็นแรงรั้งเข้าสู่จุดศูนย์กลาง แรงตึงเชือกมีขนาดเป็นไงกันล่ะ เท่ากันเพราะมันเป็นเชือกเส้นเดียวกันจริงไหม เชือกเส้นเดียวกัน หนูตั้งสมการขึ้นมา2ชุดครับ สมการของอันซ้ายสมการอันซ้ายคือสมการอะไรครับซิกมา F C M A C อันนี้ T ใช่ไหม มวลคือ M อะไร M ใหญ่ เรารู้โอเมก้าเพราะฉะนั้นเราก็แทน AC ด้วยอะไร โอเมก้ากำลังสองอะไร R ในนี้เราคือ R1 โอเคนะ ตั้งเป็นสมการที่1ป่ะ และอันที่2ของก้อนนี้สมการเหมือนกันเด๊ะ เพียงแต่ว่าสนใจก้อนที่2นะครับก้อนที่2แรงตึงเชือกก็คือ T เนาะเป็นแรงเข้าศูนย์กลางเข้าสู่จุดศูนย์กลาง นะครับ M ตัวนี้เป็น M เล็ก AC แทนด้วยโอเมก้ากำลัง2 R นะครับซึ่งไอ้ R ของเราอ่ะมันคืออะไรล่ะ R ตรงนี้มันคืออะไรเอาพี่แทนเลย L ลบ R 1โอเคอันนี้เป็นสมการที่2นะครับ เราต้องทำยังไงอ่ะ เราจะต้องกำจัด R ทิ้งไปใช่ไหม นะครับตรงนี้บางคนอาจจะเขียนว่า R1 R2 ก็ได้นะหนูอาจจะเขียน R2 ก็ได้จะเขียน L ลบ R1 ก็ได้หรือบางคนก็อาจจะเขียน R อะไรได้ R2 ก็ได้ หนูอย่าลืมนะครับสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาต้องถูกกำจัดทิ้งไปนะครับเราสมมุติอะไรครับ R1 กับ R2 หนูจะกำจัดมันได้ยังไงครับเอามาทำอะไรกัน เอามาทำอะไรกันจึงกำจัดได้ ทำไงเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค เอาสองสมการต่างก็เป็นยังไงกัน T เท่ากันเนาะเอาสมการ1มาเท่ากับสมการ2เพื่อกำจัด R1 ทิ้งนะครับหนูลองดูนะครับ สมการ1คือ m โอเมก้ากำลัง2 R1 เท่ากับอะไรครับ m เล็กโอเมก้ากำลัง2 L ลบ R 1โอเคไหม ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวไปทบทวนอีกรอบหนึ่งอะไรตัดได้ครับ โอเมก้าโอเค เดี๋ยวเราต้องกำจัดใครนะ R1 เนาะนะครับคือเราหา R1 มาก่อน แล้วเราได้ R1 แล้วก็มาแทนในตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆทำครับช้าๆ MR1 อันนี้ก็ M อะไร M เล็ก L ลบ MR1 เราต้องการหา R1 เนาะเอาไปรวมกันซะเอาไปรวม R1 ไปรวมกันซะ อะไรรวมกัน M ใหญ่บวก ย้ายข้ามมา ถูกต้อง เพราะฉะนั้น R1 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ M อะไร ML ส่วน M บวก M ข้อนี้ก็ยากมานิดนึงนะครับ เสียบเข้าไปจบเลย เสียบเข้ามาในสมการแรก คำตอบคือ m โอเมก้ากำลังสองเลยครับเสียบเข้าไปแล้ว ml หารด้วย m ใหญ่บวก m เล็ก ยากนิดนึงนะแต่ขอให้จับที่ concept นะครับ เวลาวัตถุ2อันเนี่ยมันหมุนเนี่ยมันจะหมุนรอบจุดศูนย์กลางมวลของมันนะครับ แน่นอนเวลาแก้สมการต้องตั้งสมการขึ้นมา2ชุดนะครับ อะไรเนี่ย หนูก็ต้องใช้สังเกตดูนิดนึงว่าเวลา เรามี2สมการนี้เราต้องกำจัดอะไรทิ้งนะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้อง R1 ต้องไม่มีติดอยู่ในช้อยแน่นอนเพราะเป็นสิ่งที่เราสมมติขึ้นมานะครับเราก็ต้องหา R1 มาให้ได้ก่อนพอได้ R1 เข้ามาแล้วก็เสียบเข้าไปฟึบก็จบเลย เอ้ยตอบข้ออะไรเขาช่วยพี่ดูด้วย ตอบข้อ3เนาะมีคำตอบโอเค โอเคนะใกล้เสร็จใกล้จบละ มาดูข้อถัดไป ข้อถัดไปก็ยากอีกนิดนึง <laughs> ออกวงกลมเยอะมากนะครับ